หัวคีมความหนาใกล้เคียงแทบจะมาจากบล็อกเดียวกันเลยฮะ วัสดุเหมือนกันเลย อันนี้เขาก็ transform มาจาก Nextool Mini Sailor และ Mini Sailor ก็คงจะเอาจากตัวนี้แหละมา เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ หลังจากที่ได้รีวิว Multitool Mini หรือ Mini Multitool อะไรแล้วแต่จะเรียกหลายตัวในช่วงนี้นะ มี เอฟ ซี สอบถามเข้ามาถึงตัวนี้ฮะ Nextool mini Flagship เออผมก็มาค้นๆดูใน Channel ยังไม่เคยรีวิวจริงๆ ผมที่แรกผมนึกว่าผมรีวิวไปแล้ว ตัวนี้เนี่ยน่าจะนานแล้วซื้อมานะ ตอนนั้นยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มีอะไรเลยใน Channel แล้วก็ตั้งใจว่าจะซื้อมา compare กับไอ้เจ้า Flagship ตัวมาตรฐานเนี่ยนะ แล้วก็ลืมจนไม่ได้รีวิวมาจนมีผู้สอบถามมาเนี่ยนึกได้ ทีแรกไม่ได้ลืมเพิ่งมาลืมตอนจำไม่ได้เนี่ยเลยไปค้นๆดูเออเจอจริงๆด้วย กล่องยับเยินมากๆผมจำไม่ได้ว่ามันยับมาตั้งแต่ส่งหรืออะไรด้วยซ้ำไปนะ ก็เอามารีวิวเลยแล้วกัน ต่อไปจะได้ compare กับตัวอื่นๆด้วย โดยเฉพาะตัวที่ใกล้เคียงกันที่สุดอย่าง Oknife Otacle พี วัน เนี่ยระดับเดียวกันที่สุดแล้วกล่องไซส์ต่างกันแต่ตัวพอๆกันนะ เดี๋ยวค่อยดูกันคอนเซปต์เขาก็คงมาจาก Nextool Flagship Pro Original ตัวต้นตำรับ ดูสเปคหลังกล่องเขาก่อนนะครับ ก็ขนาด หกสิบเจ็ดจุดห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ดจุดห้า มม วัสดุหลัก สี่สองศูนย์ เจ ทู กับ สี่สองศูนย์ เจ วัน นะ น้ำหนักประมาณ แปดสิบสาม กรัม มีสีสีนะ อันนี้เท่าที่เห็นในเว็บไซต์เขาเนี่ย สีเขียว ตัวประกับเนี่ยเป็นสีเขียว เป็นอลูมิเนียม แล้วก็เป็นสีแดง แล้วก็เป็นสี silver silver นี่คือคือไม่มีประกับเป็นตัว silver เป็น satin finish มานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีดำแบบ black wash ดำแบบมีรอยๆ คล้ายๆรอย ถลอกถลอกเก๋าๆอะไรทำนองนี้มีสีสีเนี่ย เดี๋ยวแกะกล่องมาดูกันก่อนนะ ตัวนี้ไม่มีถุงไม่มีอะไรแล้วนะ ผมจำไม่ได้ เคยแกะมาใช้หรือว่าอะไรสักอย่าง ตัวขนาดนี้เป็นไซส์ EDC นะ ไซส์พวงกุญแจด้วยซ้ำไปเนี่ยเขามี ห่วง keyring มาให้ด้วย น้ำหนักเขาบอก แปดสิบสาม กรัม เราชั่งเองแล้วกันนะ ก็ได้ใกล้เคียงนะ แปดสิบสองจุดหนึ่ง วัสดุหลักรอบๆตัวเนี่ย ก็จะเป็นโครงสร้างน่าจะเป็น เจ วัน หมดเลยนะ ใบมีดเป็น เจ ทู นะ เป็น สี่สองศูนย์ เจ ทู แยกต่างหากเป็นใบแบบนี้ สีจะไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะ ตรงอื่นเนี่ยจะเป็นสี satin finish แบบนี้ สีเงินด้านๆแบบนี้ ประกับนี่ก็จะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น silver ไม่มีประกับ จะเป็นเนื้อ satin finish ทั้งตัวเลย ถ้าเป็นสีดำก็เป็น black oxide ทั้งตัวเลย ไม่มีประกับเหมือนกันนะ ที่ที่มีประกับเนี่ยจะมีสีเขียวเนี้ย แล้วก็สีแดง หัวคีบเป็นแบบเล็กๆ แบนๆ ใช้งานพวกจับหัวน็อตจับของกลมๆ เล็กๆ น้อยๆ งานตกแต่งนิดหน่อยเนี่ยใช้ได้เลย ใช้หัวคีบเล็กๆ แบบนี้ดี ด้านนี้เปิดมาเนี่ยจะมีแต่หัวคีบอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีอย่างอื่น เฟรมหนาดีนะ วัสดุแข็งแรงปึก action ของการพับเนี่ยนุ่มนวลฮะ smooth เท่ากันไม่มีฝืดข้างหนึ่งหลวมข้างหนึ่ง การ flexible ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะ ไม่ได้เยอะเกินไปน้อยเกินไปเนี่ยด้านนี้ยิ่งไม่ดิ้นเลย ช่วงที่เป็นคีมเนี่ยไม่ดิ้นเลยนะ แน่นเลย ตรงส่วนโคนสุดของคีมก็จะเป็นใบตัดใช้ตัดพวกลวดตัดอะไรสายไฟอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยได้ไม่มีปัญหาเลย นะครับแต่ใบตัดเขาเปลี่ยนไม่ได้อย่าไปตัดไอ้ของที่มันใหญ่โตมากๆ ปลายคีมนะปลายคีมประมาณนี้ให้ดูใกล้ๆเขาเรียกว่า needle nose plier คีมเนี่ยมี assist spring เล็กน้อยกำลังดีไม่ได้แข็งไม่ได้อ่อนเกินไป ฝั่งข้างนอกซึ่งเป็นคอนเซปต์ของ multitool ยุคใหม่ๆเนี่ยอุปกรณ์จะอยู่ข้างนอกไม่ต้องกางไม่ต้องเปิดอะไรออกมา ใบแรกหยิบออกมาเป็นใบไขควง สี่แฉกใช้งานทั่วๆไปได้ แต่ว่าทำมาในรูปของแบนๆนะะอีกใบหนึ่งด้านนี้จะเป็นตะไบสองด้านนะ ด้านหนึ่งเป็น cross cut หรือ double cut แบบนี้ไขว้กัน อีกด้านหนึ่งเป็น single cut ซึ่งใช้ได้ดีทั้งสองด้าน ส่วนปลายเนี่ยทำไว้เป็นไขควงหรือเป็นตัวงัดเปิดฝากระป๋องเปิดอะไรต่ออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยได้ แค่เป็นไขควงแบนก็พอได้อยู่ ส่วนปลายของเขาเนี่ยถ้าเป็นไขควงแล้วก็จะประมาณ สามจุดสอง มิล ด้านนี้หมดแล้วมีแค่สองใบ ทีนี้มาดูด้านนี้ตัวหลักเลย บางท่านก็ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะ ก็คือกรรไกรขนาดใหญ่ มี action มีสปริงดีดกลับช่วยแรงนิดหน่อยกำลังดีเลย เนี่ยเทียบกับกรรไกรของตัวใหญ่รุ่นพี่เขานะ Flagship Pro ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวใหญ่เลยนะทำได้ดี ความคมก็ดีอยู่แล้ว ผมลองตัดกระดาษแข็งให้ดูแข็งมากนะ ไอ้แพ็กเกจของ Memory Card เนี่ย ตัดสบายๆ ตัดได้ฮะ หนาและแข็ง อ่ะ ตัดลวดเส้นเล็กๆให้ดูก็ยังได้เลยอ่ะ ตัดลวดก็ตัดได้นะ แต่ว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปตัดนะ เพราะพวกนี้มันทำให้คมกรรไกรเนี่ยเสียง่ายนะครับ พวกของที่มันเป็นของแข็งกลมๆเนี่ยอย่างเข็มหมุดหรือลวดเนี่ย ไม่ไม่ค่อยนิยมเอามาตัดกันนะ ใบต่อมาทางฝั่งเดียวกับกรรไกรเนี่ย เก็บกรรไกรไปก่อนนะ ก็จะเป็นใบเปิดขวดเปิดกระป๋อง ซึ่งดีเลย ใบเปิดกระป๋องเนี่ยใบนี้ไม่ไม่มีอะไรต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันมาก อ่าทีนี้มาเป็นใบหลักหรือใบพระเอกของเราก็คือมีด มีดเป็นแบบคมตรง ความยาวช่วงคมมีด สี่สิบสองจุดห้า มม ยาวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ความที่เป็นมีดขนาดเล็กเขาก็เลยไม่มีระบบล็อกใบอะไรมาให้นะ แต่ว่าก็แน่นพอสมควรแหละ ดูความคมกันก่อนนะ นี่ตัดกระดาษ เนี่ย อ่ะเรื่องความคมของใบมีดก็ผ่านเลยนะ หายห่วงเลย เป็นใบเดียวที่ทำมาเป็นแบบเงาๆแบบนี้นะ นอกนั้นใบอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็น satin finish หมดเลย โดดเด่นกับเขาหน่อย สี่สองศูนย์ เจ ทู คมมาก อ่ะเก็บใบนี้ก่อน หมดแล้วฮะ ใบมีดไม่มีอย่างอื่นละ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวลองเปิดมาดู พร้อมๆหน้าพร้อมตากันเลย เปิดใบที่มันไม่คมก่อนเนาะ เออ เปิดใบที่มันไม่อันตรายก่อน อ่ะอันนี้เปิดมาแบบนี้ แล้วก็ลองเปิด ด้านนี้เป็นหัวคีม กรรไกร มีด เปิดกระป๋องเปิดขวด คีม ตะไบ สองด้าน มีปลายเป็นไขควง ไขควง สี่แฉก อ่ะ ดูนะครับ ตรงนี้มีห่วงคีริงเอาไว้ให้พร้อมเลย ไม่ต้องไปเปิดไปดึงมาจากตรงไหน ไม่มีซ่อนเอาไว้เลย อ่ะ ทีนี้มาดูทีละใบ ทีละอย่างเลยนะ เอากรรไกรก่อน กรรไกรเนี่ยที่ผมรู้สึกมากเลยคือเวลาเปิดมาแล้วเนี่ย ตัดอะไรที่หนาๆหน่อย พวกหนังหรือพวกผ้าใบเนี่ย ควรจะเอาด้านนี้เนี่ยไว้ทางด้านนิ้ว แล้วก็เอาด้านนี้มาไว้ทางด้านอุ้งมือ เพราะว่าถ้าเอาด้านนี้ไว้ทางด้านอุ้งมือเนี่ยจะเจ็บเลยนะ ขนาดมือผมหนาๆด้านๆเนี่ยยังรู้สึกเจ็บ แต่ถ้าจับแบบอย่างนี้ จับแบบนี้ไม่เป็นไร จับด้านไหนก็ได้ไม่มีปัญหา อีกอย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าห่วงเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่ใช้เนี่ยมันชอบไปขัดกับตรงนี้ <laughs> เวลาจังหวะจะใช้กรรไกรเดี๋ยวบางทีไอ้ตัวนี้ทำเสียจังหวะบ่อยเหมือนกัน ต้องหลบๆออกขึ้นมาด้านนี้ เผื่อห้อยลงไปเนี่ยบางทีห่วงเขาไปขัดอยู่เงี้ย แล้วกรรไกรก็กดไม่ถึง แต่ในเรื่องของความคมเรื่องของ การดีดกลับของ Spring Assist เนี่ยไม่มีข้อติอะไร กรรไกรจบไปใหญ่ดี คมดี พับเก็บง่าย นะครับ ใบอื่นก็ไม่มีปัญหา อย่างเช่นใบมีด ความคมใช้ได้ ความแน่นของกลไกก็แน่นดี ไม่พับมาเป็นอันตรายง่ายๆ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือคีมเหมือนกันคีมเนี่ยเคสเดียวกับกรรไกรเลย ก็คือถ้าเอาด้านขาเล็กเนี่ย อยู่ในอุ้งมือตรงนี้ เจ็บเหมือนกัน ถ้าเผื่องานที่ออกแรงหน่อย ควรจะเอา ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้อยู่ทางด้านนิ้ว มันจะไม่เจ็บ แต่ถ้าเป็นใช้งานทั่วๆไป จับแบบเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ก็ใช้ได้ ใช้แค่นี้ได้นะ แต่ถ้าจำเป็นต้องออกแรงหน่อยใช้อุ้งมือ ไม่ไหวนะ เจ็บ เจ็บ เจ็บจริงเลยนะ ก็มีสองจุดนี้ที่เป็นข้อสังเกต แต่ว่ามันมันแก้ได้ไง ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็จบไม่มีปัญหาอะไร ไขควงสี่แฉกแบบแบน พอแก้ขัดได้นะ ผมจะลองไข รีโมทรถยนต์เนี่ย ถ้าเกิดมันไปถ่านหมดกลางทาง เราจำเป็นต้องหาถ่านเปลี่ยน ไปซื้อถ่านมาแล้วแต่ไม่มีไขควง ตัวนี้ไขได้นะ ไขได้จริงจังเลยเหมือนกันใช้ได้เนี่ย แต่ไม่ไม่ถึงกับขนาดไปไขน็อตเปิดฝาสูบรถยนต์อะไรพวกนี้นะ คงคงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่งานแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพวกนี้ทำได้ดีเลย ผ่านอยู่สำหรับใบนี้นะ โดยรวมๆเนี่ยถือว่าราคา ระดับ ห้าร้อย กว่าบาทนะระดับราคาพอๆกับ Otacle พี วัน เนี่ยใช้งานได้ดีเลยล่ะ มีดีมีด้อยต่างกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวดู Otacle พี วัน เข้ามาเปรียบเทียบนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าไม่เทียบให้ดูอ่ะที่อยากดูดูใน chapter นี้เลยนะ ท่านที่ไม่ต้องการเทียบต้องการตัวนี้ก็จบไปได้เลย หรือว่าต้องการซื้อทั้งสองตัวอยู่แล้วก็จบไปได้เลย ขนาดเท่ากันเลย เปรียบเทียบกันดอกต่อดอกเลย อันนี้กรรไกรหยิบใช้งานยากกว่านิดนึง ไม่ใช่ยากมากนะ แต่ยากกว่าถ้าเทียบกับตัวนี้ แล้วก็เล็กเล็กกว่ากันเยอะมากนะในส่วนของกรรไกรเนี่ย ถ้าใช้กรรไกรบ่อยๆ ตัวนี้สู้ไม่ได้เลย กรรไกรนี่จบไป แล้วเจ็บมือเหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่เจ็บ ไอ้ตรงตรงเนี้ยไม่ใช่เล่นเหมือนกัน เวลาพับก็ต้องอย่าลืมเปิดขาให้เป็นแนวตรงแบบนี้อีก ไอ้ตัวนี้พับง่ายกว่า พับสะดวกเร็วกว่า ต่อมาหัวคีม หัวคีมความหนาใกล้เคียง ลักษณะแทบจะมาจากบล็อกเดียวกันเลยฮะ วัสดุอะไรก็เหมือนกันเลย เผลอๆผมว่าตัวเดียวกันแหละ อันนี้เขาก็ transform มาจาก nextool Mini Sailor เหมือนกัน แล้ว Mini Sailor ก็คงจะเอาจากตัวนี้แหละมา เขาคงไม่ได้เปิดลายการผลิตอะไรใหม่หลายอย่างให้ยุ่งยากนะ ถอดมาใส่แทนกันยังได้เลยเนี่ย ผมว่าไม่มีอะไรแตกต่าง Assist Spring ตัวนี้ในด้านคีมจะดีดแรงกว่านิดนึง ตัวนี้ดีดเบากว่า ตัวนี้นุ่มนวลกว่า สบายมือกว่านิดนึง ตัวนี้จะหนักไปหน่อยนะ หัวคีมจบไปใช้ได้ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนทาง เพราะว่ามันเหมือนกัน มันเป็นทรงสมมาตร ด้านไหนก็ได้ไม่เจ็บมือหรอก ใบมีดผมว่าเกือบจะเท่ากัน น่าจะวัสดุเดียวกันด้วย แต่ว่าอันนี้คมก็จะมี curve นิดๆของ พี วัน เนี่ยนะ ในส่วนของความคมก็ไม่ไม่แตกต่างนะฮะ คมเท่าๆกัน ผมลองความคมให้ดูอีกทีนะ เผื่อท่านขี้เกียจย้อนกลับไปดูคลิปเก่า อันนี้ใช้ พี วัน ก็ประมาณนี้ พี วัน อ่ะ อันนี้ mini Flagship อ่ะ เอาจริงๆแบบเป็นธรรมเป็นธรรมนะ จากความรู้สึกที่ใช้ mini Flagship คมกว่านิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเสมอกันแล้วกัน อ่ะ เท่าๆกัน แต่การเก็บใบมีดเนี่ย อันนี้จะใช้แรงน้อยกว่า เอาจริงๆก็คือมันหลวมกว่านั่นแหละเนี่ย แค่แตะมาเบาๆก็เข้าแล้วนี่นะ แต่อันนี้ออกแรงมากกว่าในการเก็บใบนะ ซึ่งผมมองว่าจะเป็นข้อดี มันก็ดีตรงที่มันพับเข้ามายากกว่านั่นเองนะ ต่อมาใบนี้ไขควงสี่แฉกก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันสั้น แต่ว่าตัวนี้เขายาวกว่า แต่เอาจริงๆแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสังเกตดูบริเวณปลายเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านิดนึง ของที่เป็นน็อตตัวเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เข้านะ รีโมทตัวเมื่อกี้ที่ไขให้ดูเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ไขไม่เข้านะ ไขลื่นไขลื่น แต่ถ้าตัวนี้ ปืดออกเลยอย่างนี้ อ่า ออกออกมาเลยนะ เนี่ยน็อตขนาดหัวทั่วๆไปแบบเนี้ย ให้ตัวนี้ ไม่ไม่พอดีนะ ใหญ่ไปหน่อย แต่ถ้าน็อตใหญ่ขึ้นมันก็มันก็ไขได้อยู่ดีนะ ก็ดีคนละแบบเหมือนกันดีสำหรับน็อตที่ขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนใบนี้ ใบไขควงแบนเนี่ย อันนี้เขาไม่มีให้มาเขามีปนมากับตะไบ ซึ่งปลายอันนี้จะใหญ่กว่านิดนึง แต่ผมมองว่าอันนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะว่าความหนาของช่วงปลายเนี่ยพอใส่ไปในหัวน็อตได้แต่อันนี้ความหนามันเยอะไปนิดนึงออกแบบมาให้เน้นการงัดซะมากกว่า ส่วนใบเปิดขวดเปิดกระป๋องเนี่ยก็น่าจะเป็นใบเดียวกันอีกเหมือนกัน เหมือนกันเลยฮะ เหมือนกันเลยแต่ว่า finish ผิวมาคนละแบบเท่านั้นเอง เท่ากันทรงใบทรงเดียวกัน วัสดุก็น่าจะไม่ต่างกันหรอก แค่น่าจะ finish ผิวต่างกันเท่านั้นเองความหนาก็เท่ากัน ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ใบนี้ก็ใช้ได้ดีทั้งคู่แหละสำหรับรุ่นนี้เขาก็มีรหัสของเขาด้วยนะ ชื่อรุ่นที่เป็นทางการเนี่ย เอ็น อี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ราคาอยู่ในเกณฑ์เท่าๆกันประมาณ ห้าร้อย แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องรอดูจังหวะลดนะ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยยังไม่ฮิตมากอะตอนนั้น สามร้อย ปลายๆนะครับ ตอนนี้เป็น ห้าร้อย กว่าบาท แต่รอจังหวะเขาลดราคาก็มี สามร้อย กว่าบาทเหมือนกัน แต่ตัวนี้ ลดยังไงก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย กลางๆ ห้าร้อย ปลายๆ แต่ว่าก็ใช้ได้เยอะกว่าหน่อย น้ำหนักถ้าลองถือด้วยมือจะรู้สึกว่าตัวนี้จะหนักกว่าหน่อย ลองชั่งดูแล้วกัน เอาความรู้สึกยาก แปดสิบสามจุดเจ็ด ตัวนี้ แปดสิบสองจุดหนึ่ง ก็ถือว่าเท่ากันแล้วกันนะ มันต่างกันประมาณกรัมเดียวเอง เอ่อ ตัวนี้เวลาจะใช้ห่วงใช้เป็นคีย์ลิงเนี่ยต้อง ต้องเปิดเอาห่วงขึ้นมา นะอย่างนี้ แต่ตัวนี้มีให้เลย มีมาให้ทั้ง keyring มีมาให้ทั้งห่วงคล้อง จะถอดออกก็ได้ service ไอ้ตรงหัวน็อตเนี่ยใช้ T-Star เบอร์แปดกับเบอร์หกนะใช้แค่สองเบอร์ ตรงปลายด้ามเนี่ยใช้เบอร์หกนอกนั้นใช้เบอร์แปดหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็ดูในคลิปที่แล้วใช้เป็นเบอร์หกทั้งตัวเลย ตัวนี้มีเยอะกว่าขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเข็มสำหรับจิ้มถาดซิมเนี่ยนะฮะบางท่านก็เอาไปเจียให้แหลมเอาไว้ใช้อย่างอื่น แล้วแต่จะประยุกต์ใช้นะ ตัวนี้มีสีให้เลือกเยอะกว่า ตัวนี้ยังไม่มีสีอะไรมาให้เลือก เทียบกับตัวหนึ่งก็ได้แหมผมก็ไม่อยากไปเทียบกับตัวนี้เพราะราคามันต่างกันไป ตัวนี้มันหลักพันกว่าบาทแล้วนะแล้วงานมันก็คนละสไตล์กันละ ตัวนี้มันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าหนักกว่า มีอุปกรณ์ให้ใช้ เยอะกว่า แต่ก็เอาเอาเถอะเอาเป็นว่าเทียบให้ดูก็ได้นะใบมีดก็ใหญ่กว่า แล้วใบมีดเป็น ดี ทู มีล็อกใบด้วย สเปคมันก็กินขาดกันอยู่นะกรรไกรก็โอ้โห อลังการบานตะไทยมากๆ ก็คือตามราคาของตามสเกลงานของมันเลยเนี่ยตัวนี้มีคลิปทั้งสองตัวนี้ไม่มีคลิปมาให้นะครับ เพราะมันเล็กอยู่แล้ว พันกว่าบาท พันสอง พันสาม พันสี่อะไรแล้วแต่ร้านแล้วแต่อารมณ์ผู้คนขายด้วย ห้าร้อยกว่าบาทปลายๆนะ บางทีก็หกร้อย ไม่น่าเกิน ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างแพงสุดเลยนะ ไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าจังหวะลดดีๆ หาช่วงโปรดีๆ สี่ร้อย กลางๆ ซื้อได้ ลองเอาไว้เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อหาอุปกรณ์ EDC ติดตัว ติดกระเป๋าใช้ประโยชน์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือแม้กระทั่งบางครั้งบางคราว survival เอาตัวรอด เอาชีวิตรอดให้ปลอดภัย ให้รอดพ้นจากสถานการณ์แย่ๆได้ สำหรับ อุปกรณ์ mini multitool มีมาให้พิจารณากันประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ